เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว คุณไปไหน ฉันไปด้วย นี่คือคำพูดที่ไอดา สตราสพูดกับสามีของเธอ ผู้หญิงที่รวยที่สุดคนหนึ่งบนเรือไททานิคไม่ได้นั่งไปกับเรือชูชีพด้วย ไอดาเลือกที่จะอยู่บนเรือกับอิซิดอร์อันเป็นที่รัก ก่อนหน้านี้เธอให้ของขวัญล้ำค่ากับสาวใช้ ซึ่งอาจช่วยชีวิตเธอได้ อิซิดอร์และไอดา สตราสเกิดในเยอรมนีและอพยพไปยังสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เด็ก พวกเขาพบกันที่นิวยอร์กและแต่งงานกันในอีก ห้า ปีต่อมา ทั้งคู่มีลูกเจ็ดคน แต่โชคดีที่ลูกๆพวกเขาไม่ได้อยู่บนเรือไททานิค อิซิดอร์ทำงานให้กับร้านค้าของพ่อในช่วงวัยรุ่นตอนปลาย จากนั้นเขาก็เริ่มธุรกิจเครื่องลายครามจีนและพอร์สเลนกับพี่ชายของเขา ซึ่งเจริญรุ่งเรืองในแผนกเครื่องแก้วที่เมซี่ ในที่สุด พี่น้องทั้งสองก็ซื้อกิจการห้างสรรพสินค้าทั้งห้าง และกลายเป็นมหาเศรษฐี อิซิดอร์และไอดาเป็นที่รู้จักกันดีในนิวยอร์กสำหรับความมั่งคั่ง การบริจาคความรักและความทุ่มเทอันเหลือเชื่อที่พวกเขามีต่อกัน เมื่อใดก็ตามที่อิซิดอร์เดินทางไปทำธุรกิจทั่วอเมริกาหรือยุโรป ภรรยาของเขาก็จะไปกับเขาด้วย เมื่อเธอไปด้วยไม่ได้ พวกเขาจะเขียนจดหมายยาวเหยียดถึงกันทุกวัน ทั้งคู่ได้มีการไปเยี่ยมเยือนบ้านเกิดของพวกเขาเป็นครั้งคราวด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พวกเขาหนีจากฤดูหนาวอันหนาวเหน็บของนิวยอร์กและมุ่งหน้าไปยังยุโรป ในตอนนั้นพวกเขาแต่งงานกันมา สี่สิบ ปีแล้ว ส่วนใหญ่ทั้งคู่จะใช้เวลาอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสที่มีแดดจ้าและแวะที่บ้านเกิดของอิซิดอร์ด้วย เมื่อถึงต้นเดือนเมษายนก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องนั่งเรือกลับบ้านที่นิวยอร์ก ปกติแล้วพวกเขาจะเดินทางด้วยหนึ่งในเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ของเยอรมัน แต่คราวนี้ใครๆต่างก็พูดถึงเรือสำราญสุดหรูอย่าง อาร์ เอ็ม เอส Titanic พวกเขาต้านทานกระแสไม่ได้ก็เลยซื้อตั๋วชั้นหนึ่งสุดหรูทันที วันที่ สิบ เมษายน พวกเขาขึ้นเรือลำใหม่ล่าสุดของ White Star Line มันจะต้องเยี่ยมไปเลยแน่ๆ ไอดาและอิซิดอร์ได้หนึ่งใน สามสิบเก้า ห้องสวีทส่วนตัวที่ด้านบนสุดของเรือ ตั๋วมีราคาประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินในปัจจุบัน คนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกบางคนนั่งอยู่ข้างๆพวกเขา สตราสใช้เวลาทานอาหารเย็นที่เบื้องหน้าเป็นวงดนตรีกำลังเล่นสด ในฮอลล์ที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์อันหรูหราและกรุไม้ราคาแพง พวกเขาเล่นหมากรุกและแบ็กแกมมอน เข้าไปในยิม สระว่ายน้ำ หรือแม้กระทั่งได้ไปดูสนามสควอชบนดาดฟ้าด้วย ความหรูหรานั้นอยู่ไม่นาน ในคืนวันที่ สิบสี่ เมษายน เรือได้แล่นเข้าชนภูเขาน้ำแข็งที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ สิ่งที่รู้สึกได้คือเรือสั่น และมีเสียงดังก้องเล็กน้อยแค่นั้น จึงทำให้ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ผู้โดยสารถึงกับเริ่มขว้างก้อนหิมะที่มาจากน้ำแข็งที่ตกลงมาบนดาดฟ้าเรือ เจ้าหน้าที่เรือบอกทุกคนว่าทุกอย่างโอเคดี ครู่ต่อมากัปตันเอ็ดเวิร์ด สมิธประกาศว่าถึงเวลาสวมเสื้อชูชีพและไปลงเรือชูชีพได้แล้ว เรือทั้งหมด ยี่สิบ ลำถูกเก็บไว้ที่ชั้นบน เรืออาจจะมีมากกว่านี้ ถ้านักออกแบบของเรือไม่คิดว่ามันจะทำให้ดาดฟ้าดูรกเกินไป จริงๆแล้วมีกำหนดการซ้อมอพยพทางเรือชูชีพสำหรับวันนั้น แต่นี่พวกเขากลับได้เจอกับเหตุการณ์จริงแทน และส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแค่ผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้นที่จะได้ขึ้นเรือชูชีพเหล่านั้น สตราสออกจากห้องส่วนตัวและรอคำแนะนำจากลูกเรือ ซึ่งหลายคนยังมีความมั่นใจอยู่ พวกเขาบอกผู้โดยสารว่าอย่าทำบัตรหาย เพราะพวกเขาต้องการมันเมื่อทุกคนได้กลับขึ้นเรือ แต่มันไม่เคยเกิดขึ้น เรือกำลังจมลง ลูกเรือประกาศว่า ผู้หญิงและเด็กจะขึ้นเรือชูชีพก่อน สตราสยืนอยู่ข้างเรือชูชีพแปด อิซิดอร์ซึ่งในขณะนั้นอายุ หกสิบเจ็ด ปี ถูกเสนอให้นั่งไปกับภรรยาเนื่องจากอายุของเขา แต่เขาปฏิเสธโดยบอกว่าเขายังไม่ได้แก่เกินกว่าที่จะต้องให้ผู้หญิงเสียสละที่ให้เขา เขาอยากรอแล้วก็ทำให้แน่ใจว่าไม่มีเด็กและผู้หญิงถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เอเลนเบิร์ดสาวใช้คนใหม่ของไอดาลังเลก่อนจะขึ้นเรือชูชีพ แต่ไอดาก็บอกให้เธอขึ้นไป บนเรือยังมีที่ว่างสำหรับไอดาและผู้หญิงที่ซื้อตั๋วชั้นหนึ่งคนอื่นๆ ก็ตะโกนบอกให้เธอมานั่งกับพวกเธอด้วย มันใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีในการโหลดเรือแต่ละลำ และนั่นคือระยะเวลาที่ไอดาต้องเลือกชะตากรรมของเธอ เธอถอดเสื้อโค้ทขนมิงแสนสวย แล้วยื่นให้สาวใช้ที่กำลังตัวสั่น ไอดาบอกว่าเธอไม่ต้องการมันอีกแล้ว แต่เรือชูชีพจะไม่ไปโดยไม่มีเธอ กะลาสีพยายามจับเธอและบังคับให้เธอขึ้นเรือ ในขณะเดียวกันวงออเคสตราของไททานิกก็ยังคงเล่นเพลงจังหวะสนุกๆอยู่เบื้องหลัง ให้ตาย ไอด้าหลบมือของลูกเรือและอยู่บนดาดฟ้าเรือ อิซิดอร์ขอร้องให้เธอไป แต่เธอปฏิเสธที่จะทิ้งเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้รอดชีวิตทั้งหมดในเรือชูชีพแปดจำคำพูดสุดท้ายของเธอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่แท้จริงเมื่อเผชิญกับโศกนาฏกรรม เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว คุณไปไหน ฉันไปด้วย มันใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าเรือชูชีพลำแรกจะลงไปแตะน้ำเย็นจัดด้านล่าง ความทรงจำสุดท้ายของผู้โดยสารหลายคนเกี่ยวกับเรือไททานิคคืออิซิดอร์และไอดายืนควงแขนกันอยู่บนดาดฟ้า ผู้โดยสารชั้นหนึ่งกว่า สองร้อย คนรอดชีวิต บางคนกล่าวว่าคู่รักสตราสนั่งลงอย่างสงบบนเก้าอี้สองตัว จับมือกันและรอช่วงเวลาสุดท้าย ผู้โดยสาร ยี่สิบห้า คนบนเรือชูชีพแปดใช้เวลาที่เหลือในค่ำคืนพายเรือไปยังที่ที่ปลอดภัยพวกเขากำลังไล่ตามสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นแสงของเรือกลับกลายเป็นว่าเรือกู้ภัยโผล่มาจากทิศตรงกันข้ามพวกเขาโชคดีที่ถูกพบจนได้ ผู้โดยสารหลายคนรวมทั้งเอเลนเบิร์ดเล่าเรื่องราวของไอดาและอิซิดอร์กับนักข่าวโดยบอกว่านี่เป็นความทรงจำที่สำคัญที่สุดของพวกเขาจากคืนอันเลวร้ายนั้น หนึ่งเดือนต่อมาผู้คนประมาณ สามหมื่น คนไปงานรำลึกกันซึ่งแม้แต่นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กก็ไปร่วมด้วยดูเหมือนไม่มีใครแปลกใจที่ทั้งคู่ยอมสละชีวิตเพื่อผู้อื่นเอเลนเบิร์ดพยายามคืนเสื้อขนมิงที่โด่งดังให้กับครอบครัวสตราสแต่พวกเขาขอให้เธอเก็บไว้เพื่อรำลึกถึงไอดา สิ่งเดียวที่อยู่กับสตราสในคืนนั้นที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือล็อกเก็ตทองคำและโอนิกซ์ อิซิดอร์เก็บมันไว้ในนาฬิกาพกของเขาล็อกเก็ตมีรูปถ่ายอยู่สองรูปซึ่งเป็นลูกชายคนโตหนึ่งคนและลูกสาวคนโตอีกหนึ่งคนล็อกเก็ตถูกผนึกไว้แน่นและภาพถ่ายก็ไม่เปียกเลย เครื่องประดับบางส่วนจากเรือไททานิกยังคงไม่บุบสลายแม้จะผ่านไปเจ็ดสิบปีแล้วก็ตามการสำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ได้ค้นพบสร้อยคอแหวนเข็มกลัดกระดุมข้อมือและสิ่งของต่างๆนาฬิกาพกขึ้นสนิมหนึ่งเรือนที่พวกเขาพบได้หยุดเดินตอน หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั่นเป็นเวลาที่เรือจมนักสะสมหนังสือที่อยู่บนเรือไททานิคทำให้แน่ใจว่าแม่ของเขาและสาวใช้ของเธอได้เข้าไปในเรือชูชีพแล้วส่วนตัวเขาไม่ได้โชคดีในกระเป๋าของเขามีหนังสือหายากอายุ สี่ร้อย ปีไวท์เนอร์กำลังจะกลับไปนิวยอร์กหลังจากประสบความสำเร็จในการเดินทางตามล่าหนังสือ หนังสือเล่มเล็กๆเล่มนั้นจมอยู่ที่ไหนสักแห่งบนพื้นมหาสมุทรพร้อมกับจดหมายเจ็ดล้านชิ้นที่เรือไททานิคกำลังขนส่งมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนโดยผู้โดยสารชั้นหนึ่งถึงแม่ของเขาในวันก่อนที่เรือไททานิคจะจมมันเป็นจดหมายฉบับเดียวที่ถูกเขียนบนเรือซึ่งรอดจากมหาสมุทรแอตแลนติกที่เย็นยะเยือกมันถูกพับเก็บไว้ในสมุดบันทึกในกระเป๋า ผู้โดยสารชั้นหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นนักเคมีชาวเยอรมันเขาเดินทางไปนิวยอร์กเพื่อเริ่มธุรกิจร้านขายน้ำหอมของตัวเองสิ่งที่เหลืออยู่ของเขาคือกระเป๋าที่เต็มไปด้วยตัวอย่างน้ำหอม ขณะที่เรือไททานิคกำลังจมนักไวโอลินวอลเลสฮาร์ตลีย์และวงออเคสตราของเขาก็ยังคงเล่นต่อไปจนจบเมื่อฮาร์ตลีย์ตระหนักได้ว่าเขาจะไม่รอดเขาเลยตัดสินใจเก็บไวโอลินของเขาไว้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดเขาใส่มันไว้ในกระเป๋าหนังเพื่อให้มันลอยสิบวันต่อมาพวกเขาพบไวโอลินที่เสียหายจากน้ำคู่หมั้นของเขายังคงเก็บรักษามันไว้และหลายปีต่อมามันถูกประมูลขายในราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์แล้วก็ยังคงเป็นหนึ่งในสิ่งที่หลงเหลือจากไททานิคชิ้นสำคัญที่สุด แกรนด์เปียโนทั้งห้าตัวบนเรือโชคไม่ดีนักพวกมันยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้ทะเลแต่นักดำน้ำสามารถกู้คืนโน้ตเพลงได้หนึ่งแผ่น มันเป็นเพลงจากละครบรอดเวย์มันยังคงอ่านได้แม้จะอยู่ใต้น้ำมานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วก็ตาม รถคันเดียวบนเรือไททานิคมีมูลค่าหลายล้านในทุกวันนี้ Renault ซี บี Coupe เป็นของผู้โดยสารชั้นหนึ่ง วิลเลียม คาร์เตอร์ แน่นอนว่ามันพังแล้ว คาร์เตอร์และครอบครัวของเขารอดชีวิตมาได้ในคืนน่าสลดนั่น และถึงขนาดยื่นเคลมประกันรถยนต์มูลค่า ห้าพัน ดอลลาร์ด้วย ฉันหมายถึงก็มันเป็นรถใหม่นะนะ
มันเป็นค่ำคืนที่มืดและน่ากลัว ผู้คนประมาณ สองถึงสามร้อย คนนั่งอยู่บนเรือชูชีพโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป หรือชีวิตพวกเขาจะเป็นอย่างไรนับจากนั้นเป็นต้นมา สิ่งที่พวกเขารู้คือ เรือขนาดยักษ์ที่พวกเขาโดยสารเมื่อ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนหน้านี้หายไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา พวกเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว เพื่อรอความช่วยเหลือ จะมีใครมาไหมนะ พวกเขาไม่รู้เลย ว่าเรือลำอื่นๆที่แล่นเข้าใกล้พวกเขา จะได้ยินคำขอความช่วยเหลือหรือเปล่า พวกเขาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากรอ เรือไททานิคภูเขาน้ำแข็ง ค่ำคืนเดียว สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มันเป็นเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งจากประวัติศาสตร์สมัยใหม่ที่ทุกคนมักจะพูดถึง แม้กระทั่งตอนนี้ซึ่งมากกว่า หนึ่งร้อย ปีมาแล้ว เรือชูชีพ สิบหก ลำสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งก็คือจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนจากจำนวนผู้โดยสารทั้งหมดที่อยู่บนเรือ และเรือหลายลำยังมีที่ว่างอยู่ครึ่งหนึ่ง หนึ่งในเรือเหล่านั้นมีเด็กหญิงอายุสองเดือน ชื่อมิวิน่าดีน ผู้โดยสารที่อายุน้อยที่สุดบนเรือขนาดยักษ์ พ่อแม่ของเธอตัดสินใจออกจากอังกฤษ เพราะต้องการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นในสหรัฐอเมริกา พ่อของเธอมีครอบครัวอยู่ในแคนซัส และเขาหวังว่าพวกเขาจะสามารถเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองที่นั่นได้ ครอบครัวดีนไม่ได้เลือกที่จะโดยสารเรือเดินสมุทรขนาดยักษ์ในตำนานนี้ แต่เนื่องจากต้องเปลี่ยนเรือกระทันหัน พวกเขาจึงถูกย้ายไปที่เรือใหญ่ดังนั้นพวกเขาจึงขึ้นเรือที่เซาท์แฮมป์ตันในฐานะผู้โดยสารชั้นสาม พ่อของมิวิน่ารู้สึกถึงตอนที่เรือไททานิคชนภูเขาน้ำแข็งในคืนที่หนาวเย็น และดูเงียบสงบ เขาขึ้นไปสำรวจทันที เมื่อเขาเห็นว่าผู้คนตื่นตระหนกและลูกเรือกำลังเตือนถึงอันตรายที่แท้จริงของสถานการณ์นี้ เขาจึงรีบไปที่ห้องโดยสารของพวกเขาเพื่อตามหาภรรยา เขาบอกให้เธอแต่งตัวให้เด็กๆ แล้วรีบขึ้นไปบนดาดฟ้า ลูกเรือออกคำสั่งให้เตรียมเรือชูชีพให้พร้อม โดยเริ่มส่งผู้หญิงและเด็กขึ้นเรือไปก่อน อย่างน้อยนี่ก็เป็นโอกาสที่สมาชิกครอบครัวบางคนจะปลอดภัย มิวิน่า แม่ของเธอและพี่ชายของเธอนั่งเรือชูชีพหมายเลขสิบ พวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกที่ถูกหย่อนลงจากเรือเดินสมุทรจากบรรดาลูกเรือและผู้โดยสาร เจ็ดร้อยหก คน ที่สามารถหลบหนีจากเรือที่กำลังจมได้ ต่อมาเรือโดยสารที่ชื่อคาพาเทียก็ได้ยินคำช่วยเหลือ จึงเข้ามาหาผู้โดยสารและพาพวกเขาไปที่นิวยอร์ก โชคร้ายที่พ่อของเธอไม่ได้ขึ้นเรือชูชีพมาด้วย และไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ มิวิน่าเติบโตขึ้นมาในเมืองแอชเชิร์ตประเทศอังกฤษ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เธอออกเดินทางบนเรือ เธอใช้ชีวิตโดยทำงานเป็นเลขานุการ และผู้ช่วยในธุรกิจขนาดเล็กในเซาท์แฮมป์ตัน และเธอไม่เคยแต่งงานเลย มิวิน่ามักพูดเสมอว่าเธอไม่เคยพูดถึงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับไททานิคเพราะเธอจำอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องการให้คนอื่นคิดว่าเธอดึงความสนใจมาที่ตัวเธอเอง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ทีมฝรั่งเศสอเมริกันได้รวมตัวกันเพื่อค้นหาซากเรือไททานิค มันอยู่ห่างมิสติเคนพอยต์นิวฟาวแลนด์ประมาณ หกร้อย กิโลเมตร และอยู่ในน้ำที่มีความลึกมากกว่า สาม กิโลเมตร นั่นคือตอนที่พวกเขายืนยันว่าเรือถูกแยกออกเป็นสองส่วน ผู้คนเชื่อว่าเรือจมลงโดยไม่แยกออกเป็นสองส่วนเป็นเวลาหลายทศวรรษ โดยคิดว่าความเสียหายอย่างมากเพียงอย่างเดียวคือความเสียหายที่ตัวเรือได้รับจากการปะทะกับภูเขาน้ำแข็ง ในความเป็นจริง เรือหักครึ่งระหว่างปล่องควันที่สามกับสี่ มันเกิดขึ้นไม่นานก่อนที่เรือจะหายไปใต้น้ำ และเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งปวง เริ่มตั้งแต่ตอนที่ชนภูเขาน้ำแข็ง ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงสี่สิบนาที ผู้คนไม่ได้ให้ความสนใจกับเรือไททานิคมากนัก จนกระทั่งทีมวิจัยพบซากเรือไททานิค ในปีสุดท้ายของชีวิตมิวิน่า เธอขายทรัพย์สินของครอบครัวบางส่วนในการประมูล เพื่อจ่ายค่าที่พักในบ้านพักคนชรา สิ่งของที่เธอขายรวมถึงกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่ครอบครัวของเธอได้รับเมื่อมาถึงสหรัฐอเมริกา และจดหมายที่แม่ของเธอได้รับจากกองทุนไททานิครีลีฟ จดหมายชดเชยระบุความช่วยเหลือทางการเงินที่ผู้โดยสารบางคนซึ่งรอดชีวิตและสูญเสียคนที่รักควรได้รับ เธอมีชีวิตจนถึงอายุ เก้าสิบเจ็ด ซึ่งเธอเป็นโรคปอดบวม เธอเป็นคนที่เด็กที่สุดจาก เจ็ดร้อยห้า คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ทั้งหมด ไททานิคเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก เนื่องจากมันใหญ่มาก บางคนคิดว่าเรือน่าจะมีปล่องควันสี่ปล่อง แต่โทมัสแอนดรู ชายผู้ออกแบบเรือลำนี้ เชื่อว่ามันจำเป็นเพียงสามปล่องเท่านั้น ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้ว เรือไททานิคจึงมีปล่องเอาไว้ตกแต่งเฉยๆหนึ่งปล่อง มีคนอยู่บนเรือ สองพันสองร้อย คนตอนที่เรือจม แต่จำนวนคนบนเรือทั้งหมดมีลูกเรือ เก้าร้อยแปด คน และจำนวนผู้โดยสารสูงสุดบนเรือคือ สามพันห้าร้อย คน อย่างที่คุณอาจจะเห็นในหนัง มีผู้โดยสารหลายประเภท ความมั่งคั่งร่ำรวยโดยรวมโดยประมาณของคนที่อยู่ในชั้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ นักวิจัยประมูลมูลค่าของสิ่งของต่างๆที่ตกลงสู่ก้นมหาสมุทรพร้อมกับเรือได้ หก ล้านดอลลาร์ ในชั้นหนึ่ง เรือลำนี้ทำมันออกมาอย่างหรูหรา มันมีร้านอาหารสี่ร้าน ห้องสมุดสองร้าน ร้านตัดผมสองร้าน ห้องอ่านหนังสือ และห้องมืดสำหรับถ่ายรูปบนเรือ นอกจากนี้ยังมีสระน้ำอุ่น ซึ่งมีเพียงผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ในราคาหนึ่งชิลลิงต่อครั้ง เรือยังมีห้องอาบน้ำสไตล์ตุรกีและอ่างอาบน้ำไฟฟ้า และผู้โดยสารสามารถใช้แต่ละห้องได้โดยจ่ายครั้งละสี่ชิลลิง ค่าใช้จ่ายในการสร้างยักษ์ใหญ่นี้คือ เจ็ดล้านห้าแสนดอลลาร์ แต่นั่นเป็นในตอนปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสิบสอง ถ้าคิดเป็นเงินทุกวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์ ตั๋วชั้นหนึ่งมีราคา สองพันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ในขณะนั้น ซึ่งเทียบเท่ากับ หกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ในปัจจุบัน แล้วคุณจะได้อะไรในห้องโดยสารราคาแพงเหล่านี้ล่ะ มันมีห้องนั่งเล่น สองห้องนอน ตู้เสื้อผ้าสองตู้ และห้องน้ำ อืม คุณจะจ่ายแพงขนาดนั้นเพื่อของหรูเหล่านี้ไหมล่ะ ทีมนักวิจัยยังไม่ได้สำรวจพื้นที่มากมายบนเรือไททานิค มันยังเป็นอะไรที่ยากมากที่จะเข้าถึงพวกมันด้วยยานพาหนะใต้น้ำ มันมีกำหนดการฝึกซ้อมเรือชูชีพในวันเดียวกับที่เรือไททานิคจม แต่กลับถูกระงับด้วยเหตุผลบางอย่าง ลูกเรือทำการซ้อมเรือชูชีพเพียงครั้งเดียว และนั่นคือตอนที่เรือยังคงจอดเทียบท่าอยู่ แต่ถึงแม้ลูกเรือจะได้รับการฝึกอย่างเหมาะสม แล้วเรือชูชีพแต่ละลำบรรทุกผู้โดยสารแล้ว แต่ความจุก็ยังไม่เพียงพอที่จะช่วยผู้โดยสารทุกคนได้ ไททานิคเป็นวัตถุที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคลื่อนที่ได้ในขณะนั้น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เรือขนาดมหึมาเคลื่อนที่ไปตามทางลาดเรือ และไปสิ้นสุดที่แม่น้ำลาแกนในเบลฟัส ผู้คนกว่า หนึ่งแสน คนไปที่นั่นเพื่อดูการปล่อยเรือ ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที และทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ผู้ที่รับผิดชอบการลากเรือขณะนั้น ลากเรือไปยังท่าเทียบเรือขนาดมหึมาในทันที คนงานหลายพันคนใช้เวลาส่วนใหญ่ของปีหน้าที่นั่น เพื่อทำงานหนัก สร้างดาดฟ้า แล้วรับผิดชอบเรื่องการตกแต่งภายในที่หรูหราทั้งหมดที่ทำให้เรือไททานิคมีลักษณะเฉพาะ พวกเขายังติดตั้งหม้อไอน้ำขนาดยักษ์ ยี่สิบเก้า ตัวที่จะให้พลังงานแก่เครื่องยนต์ไอน้ำหลักสองตัวของเรือ ทั้งหมดนั้นเพื่อให้ได้ชื่อว่าเรือที่ไม่มีวันจม เรือลำนี้มีข้อบกพร่องร้ายแรงมากกว่าหนึ่งอย่าง คุณอาจจะเคยได้ยินหนึ่งในข้อบกพร่องด้านการออกแบบ ซึ่งนั่นคือแผงกั้นแบบสูญญากาศไม่ได้ปิดสนิทด้านบน สิ่งนี้ทำให้น้ำไหลออกจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่ง ซึ่งในที่สุดก็ทำให้เรือจม และไททานิคก็เจอข้อบกพร่องอื่นด้วย ทั้งปริมาณกำมะถันสูง อุณหภูมิหนาวเย็น และความเร็วสูงส่งผลกระทบต่อเหล็กของตัวเรือ และเหล็กของหมุดย้ำเหล็กได้แตกออกในขณะที่หมุดย้ำนั้นหลุดออกมาได้อย่างง่ายดาย นี่คือเหตุผลที่เรือไททานิคจมเร็วกว่าที่เราคาดถึง ยี่สิบสี่ เท่า มันมีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้ยักษ์ใหญ่จมลง และมีคนบอกว่าพระจันทร์เต็มดวงจาก สองสาม เดือนก่อนหน้าอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ส่งผลกระทบ มันอาจสร้างกระแสน้ำที่แรงมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งภูเขาน้ำแข็งไปทางใต้ ซึ่งเป็นเวลาที่ประจวบเหมาะพอดีกับการเดินทางครั้งแรกของไททานิค การวิจัยกล่าวว่าภาพลวงตาทำให้เรือไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้ นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษผู้โด่งดังคนหนึ่งคิดว่าบรรยากาศในคืนที่เรือจมนั้น สร้างเงื่อนไขเฉพาะที่ทำให้ลูกเรือมองเห็นภูเขาน้ำแข็งได้ยาก บางส่วนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการหักเหของแสง การโค้งงอของแสงที่ไม่ธรรมดานี้ทำให้เกิดภาพลวงตา และมีเรือหลายลำในพื้นที่ประสบกับสิ่งนี้ มันไม่เพียงแต่ป้องกันไม่ให้ลูกเรือมองเห็นภูเขาน้ำแข็งที่เป็นตัวปัญหาได้ทันเวลา แต่ยังทำให้เรือลำหนึ่งไม่สามารถให้ความช่วยเหลือจากการได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ และสื่อสารกับลูกเรือไททานิค อีกทั้งบางคนยังบอกว่าเรือแล่นเร็วเกินไป ตั้งแต่เริ่มต้น พวกเขาตำหนิกัปตันเรือเรื่องการแล่นเรือขนาดใหญ่ดังกล่าวด้วยความเร็วสูงผ่านน่านน้ำที่หนาวเย็น ซึ่งคาดเดาไม่ได้ของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ซึ่งน่านน้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่